คนยามเช้าเนาะ มื้อนี้กินข้าวเช้านำกันเนาะ คือเก่าโอ้แดด ได้หยังล่ะมากินได้ไส
มีแล้วผัดไทย
เอ้ยเกือบตก เอาขาหมู ขาหมูขาไก่ไปซั่นละ
ครับหมูกันน้อยเดียว
ขอข้าวโอ้ข้าวขาหมู บ่ได้กินโดนล่ะ
กินซ่าทั้งหมดจับ
คือมากินตอนสมัยเทพอยู่แล้วมานั่งกิน กินไปกินมา เสร็จแล้วเหรอเอ้าเสร็จแล้วเหรอ กินแป๊บเดียวกินเหรอ โอ้ย ข้อยบ่มักแต่นี้ผักนี่ มาข้อยบ่ได้กินจักเทื่อเลยผัก
ผักดอง
จักมันเป็นจั่งใดก็บ่เคยกิน บ่มักกิน จักบาทอะ
40 50 บาท 54 บาท
50ธรรมดา40 45 50
พิเศษเหรอ พิเศษก็เพิ่มอย่าง
เพิ่มเขานิดนึงนั่นแหละ เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะพิเศษก็ได้
เคยมีอย่างวันน้ำจิ้ม
ข้าวขาหมูแซ่บๆมากินข้าวนำกันคน ข้าวขาหมู ได้ลูกโดด <laughs> เขาว่าเอามาให้กินข้าวกันหน่อย
หืม
กระเทียมนะ
ใช่ มาเที่ยว ย่างไปบ้านอื่นซื้อติดตัวไว้ มันสิบ่ถึกของเขาใส่บ่ถึก
มันแก่กันบ่ ก็คือว่า เดี๋ยวคนมีของเขาโหเนาะแบบว่านะเวลาเขาคนมีของคือกัน คือเห็นอยู่บ้านเด้ช่วงหนึ่งโอ้ลุง ให้ ตอนนี้ บอกกับเพิ่นว่าเขามาเว้าแบบ เอาเรื่องดินไร่ดินนากันนี่ล่ะ เข้าใจ นั่งอยู่ซื่อๆ ผมก้นลงเหรอแล้ว เป็นยามแบบเป็นก็เป็นแบบเดียว แบบมึนแล้วก็ หลงลงเลย ไปหาอาจารย์อยู่ปักเซ่ พาแล้วพาไปหาอยู่ปักเซ่ ไปกับ อาจารย์อยู่หันก็สิแบบบ่เชื่อก็บ่เชื่อแล้วแบบว่าค้ำในงอนนี่นะ ครับ มันก็เอาออกมาใส่จานให้เบิ่งเลยเป็นคือขี้เลื่อยนี่ เอาออกมาโอ้ว่ะ แบบขี้เลื่อยเอาออกมาแต่งอนเนาะ แล้วถามอาจารย์มันถามนี่ว่าสิส่งคืนบ่ว่าซั่น ส่งคืนก็แต่ว่ามีค่าคายหั้นนะค่าคายเล็กน้อย
ลงเครื่องคิดเนี่ย
เราบอกว่าบ่ส่งดอกหรอกอาจารย์บอกคันส่งคืนนี่ จะไปถามพังข่าวอยู่บ้านโลด มัน3มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งโอ้รอดว่ะว่าผู้ใดเฮ็ดบ่จ้ะ เขาว่าบ่หรอก
เป็นบาป คนเหตุกับพิษนะ คนส่ง อาจจะมีโอกาสเป็นปอบ
เขาทำบ่ได้บ่ หาคนเลยเนาะ
ขาคนเนี่ย
เดี๋ยวเอาไว้งานแบบ
ตอนนี้บุเป็นตอนน้ำมันก็ขายอีก
ว่าไงเอามาปัวเนาะ คือพอเขาว่ากันไหนเราอ่ะ เดี๋ยวคือแบบคนมีของ แบบถ้าเป็นขาคนแบบแบบเขาเว้าเลยช่วงของไปครับ นอนบ่ได้ บ่ให้นอนจนเฮือนดีผู้นั้นตายหั่นจัง กลัวก็จังนอน จังนอนได้เราอ่ะ
แต่มันก็อาจจะมีวิธีแก้ แต่ว่า อาจจะกับพิษนะเป็นบาปนะจะขาคน
บาปแน่เนาะ
โอกาสที่เจ้าที่ของเขาตัวจะเสื่อม มีโอกาสสูง
เอาละ
ได้แล้ว
ที่เขาจะให้มันกินง่าย แบบว่าสดใสสดใสเอานะ ข้าวเหนียวกินได้บ่หลายข้าวเหนียวห่อซำนี้บ่เบิดโอ้ยเอาไปมา กินแต่ละมื้อเขากินยามมื้อแลงฮะห่อละ10 บาท 10 บาทนะยังบ่อยากเบิดเด้อ
ยามแรกเขาก็ร้ายนะครับกินเนี่ยใหม่ขนมขนมไป
กินนั่นกินนี่ไปเนาะ เอาขาหมูแล้วกัน โหลด เยี่ยมเนาะ อุ้ย ไปกินมาได้เนาะ เผ็ด เพราะยังไงนะบริมาเลยบอกไปขายผักกะเพราเนื้อเนาะ
อืม นอกจากจะไปพัดจุ่มมาโซโว
ตอนนั้นมามีเขาบริมาเนาะ
อืม
แม่เลยกินแซ่บอยู่หันนะเขาเลยให้อยู่หันเนาะ
อืม เอาหิวไป เรื่องกินข้าวเข้า
ไปไหน ไปไหน
มาหากล่องค่ะ
ไปทำอะไรก่อน
เอาส่งของ
ส่งของกลับบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เอาหลุมถ่ายอ่ะ
มีค่ะใหญ่ไหม
ตามช่างมันมีอยู่ ก็มีติดอะไรครับติดไหมครับ
ฮะ
ก็มีปิดไม่ได้แกะแบบนี้นะน่าจะมีอยู่กล่องใหญ่ๆกล่องน้ำมันเครื่องนั่นแหละ
ฮะ
กล่องไว้ขนาดนี้ได้เหรอ
โว้ ใหญ่ ใหญ่
ใครกลับบ้านเหรอ
ไม่ใช่ค่ะหนูส่งไปเฉยๆนี่
อ๋อ
สวย
แพงไหมค่าส่งกลับบ้าน
ไม่แพงเท่าไหร่
อันนี้ก็ได้สติกเกอร์มันสวยดี
อืมเนาะของก็สวยอยู่ จะได้ไม่ต้องเสียค่ากล่อง แค่ชั่งน้ำหนักส่งเอาอะ
ใช่ กิโลเท่าไหร่นะ
อืม15หรือเปล่าพี่
กิโล15 บาท
ใช่
ก็ส่งนะ
ถ้ากล่องนี้ก็ มากสุดก็แค่น่าจะร้อยเดียวนะ
ถ้าเป็นขนมอะไรน่าจะไม่เยอะมั้งกิโล
ใช่ค่ะก็ขนม
ส่งกลับตลอดเหรอ
ใช่ค่ะหนูส่งให้น้องหนูทุกเดือน
แล้วเอากล่องใหญ่จะจบทีเดียวเลย กล่องใหญ่
ปกติหนูส่งแบบนี้แต่ว่า หนูไม่รู้จะยกกลับไปยังไง
นะ นั่งแท็กซี่กลับเลย นั่งแท็กซี่ เอาซื้อตรงนี้เหรอหรือว่าไปซื้อที่ห้องเลยในห้องแคมป์
หนูไปซื้อที่ห้องค่ะไปใส่แพ็คไว้ที่ห้อง มีแต่ใหญ่ๆมีแต่เล็ก
น่าจะหลุมไทยน่าจะมีกล่องขนาดนี้ขนาด กล่องน้ำมันเครื่องมันน้ำมันเครื่องเพิ่งมาส่งเมื่อวานเอง
ๆอ๋อ เดี๋ยวหนูไปดู ก็น่าจะ
มีเยอะกล่องตรงนั้น
แล้วส่งไปที่เรานี่แพงไหมคะ
ก็700-800 600-700เป็นถุงไงนะ
เป็นถุง
ถุงใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกถุงอะไร ถุงสีหลายสีอ่ะ
ถุง อ๋อถุงสีรุ้งอะเหรอคะ
อืม
อ๋อถุงใหญ่ๆได้เลยเนาะ
700ก็เขาส่งถึงบ้านเลย
700 อ๋อส่งไปให้ถึงบ้านก็ ไม่ใหญ่
ได้อยู่ เวลาเดียวกันเลย กล่องขายขนมอ่ะ อันนี้
กล่องมาม่า
ตัวนี้ทำไมไม่เอามาม่ามาขายเนาะทำไมเอามาม่ามาขาย
นั่นแหละ มันไม่มีที่อ่ะ
ฮะ
ไม่มีที่แล้วก็ไม่มีที่ต้มน้ำร้อนใช่
มีที่วางเหรอ อ้าวไม่มีเหรอ เอาน้ำมันไม่ได้เหรอที่เดียวกันน้ำที่กาแฟ
อะไรนะคะ น้ำอะไร น้ำที่ขาย
ขายกาแฟขาย
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันชนกับลูกค้าที่มาซื้ออะไรนะกาแฟ
อ๋อสวัสดีครับเขาเนาะ เดี๋ยวเราทุกคน ทานข้าว ออนไลน์เนาะ อิ่มแล้วเนาะ โอเคเนาะทุกคน คลิปก็ <coughs> อาจสิบ่มีหยังหลายเนาะอาจสิแบบบ่มีเนื้อหาหยังหลายเนาะทุกคน ก็สิแบบถ่ายเก่าๆเนาะถ่ายคลิปเก่าๆ เพราะว่าบ่เจียมก็บ่ได้ค่อยออก ไปข้างนอกคือบ่เจียมว่าหั้นแหละเนาะ เลยถ่ายเฮ็ดแบบว่าคลิปแบบกินข้าวกินน้ำแบบ อาหารของ แต่ละมื้อว่าซั่นซะเนาะ เห็นก็สิบ่อยากดีปานใดเนาะ โอเคเนาะทุกคน มาวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ ครับก็ได้ขออภัยทุกคน พบกันคลิปต่อไป